สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดู
ดูอะไร
บักกระทกโลก
ดูอะไร
บักกระทกโลก
อหย่างวะ
บักกระทกโลก อ๋อเสาวรส
กินเสาวรสนะฮะเสาวรสหวาน
เสาวรส
อ๋อ
พันธุ์ที่นำเข้าต้นพันธุ์มาจากไต้หวันนะครับ
อืม
นำเข้าต้นพันธุ์มาจากไต้หวันมาปลูกที่เมืองไทย
ของนอก
ของนอกนะคะ
นะครับ นะฮะ
ค่ะ มีน้ำหวานด้วยนะคะ
สวนเราอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรนะไปทาง น้ำตกเทพนา
อืม
อันนี้เป็นน้ำเสาวรส
น้ำเสาวรสที่เราทำให้บริการลูกค้า ขวดละเพียง สี่สิบบาทเท่านั้น
เฮ้ยหนูขอไอศกรีมถ้วยหนึ่งค่ะ
ไอศครีมนะไอศครีมเสาวรส จากทำจากเสาวรสออร์แกนิกนะไอศครีมนะครับ
เสาวรส
รสชาติธรรมชาติ
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้ขนมที่ทำจากผลไม้เป็นทาร์ต
อันนี้เป็นเป็นทาร์ตนะคะ ทาร์ตเสาวรสกับทาร์ตมัลเบอร์รี่
ทาร์ต ทาร์ตมัลเบอรี่ทาร์ตเสาวรสนะครับทำจากผลไม้ในสวนนะครับ
มัลเบอรี่
ที่เราปลูกแบบออร์แกนิกเหมือนกันนะทั้งหมดนี้ทั้งพริกไทย มัลเบอรี่นะเสาวรสเราปลูกแบบออร์แกนิกทั้งหมด
ค่ะ
เรามีอะโวคาโดด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าไปที่สวนอาจจะมีไอศครีมอะโวคาโดให้บริการ
อ่า
ฝาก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 สวนหน่อย
ฝากฝากส่วนเลยค่ะฝาก
ครับที่สวนเสาวรสเทพสถิตเราปลูกผลไม้สิบกว่าชนิดแต่เสาวรสแต่เสาวรสหวานไต้หวันเป็นผลไม้ที่เราให้ความสนใจมากเป็นพิเศษนะครับสวนเราอยู่ที่ เลยน้ำตกเทพนาไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรอยู่ทางขวามือนะครับ นะฮะ และ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเราก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า แปด ห้า ห้า ศูนย์ หก หรือเพจเสาวรสเทพสถิตถ้า add Official Line ก็ได้นะครับ at passion fruit underscore ts ครับ ขอบคุณครับ
ถ้านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเนี่ยออกจากอุทยานไปไกลไหมครับ
นะ ครับ จากอุทยานไปประมาณ หกจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ไม่กี่นาที
หกถึงเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นรถไม่ติดครับแถวนี้ไปได้สะดวกมากนะครับสามนาทีถูกต้องครับและก็ ขอให้นักท่องเที่ยวนัดก่อนล่วงหน้าครับตามเบอร์โทรศัพท์ตามเพจที่ให้ติดต่อเพื่อเราจะได้ให้บริการอย่างทั่วถึงครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อันนี้คือเราขายในราคา
สี่สิบบาท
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 ลองชิมนะคะ
เสาวรสรสชาติธรรมชาตินะจากผลผลิตของสวนเสาวรสเทพสถิตนะเสาวรสออร์แกนิกครับ
คือปกติแล้วเป็นคนที่ ไม่ค่อยกินเสาวรส แต่อันนี้จะเป็นที่
สุกเนี่ยสุกเนี่ยสุก อ้าวเหรอ
หอม เปรี้ยวนิด
ไม่มันเพิ่งสุกเนี่ยหวานน้อย
หวานน้อยๆเหมาะสำหรับนะฮะสายสุขภาพ
ๆหวานน้อยๆ แต่หอมนำมาเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อ่าหอมหอมกลิ่นหอมนี่คือเป็นกลิ่นของเสาวรส
เสาวรสเลยฮะ
เป็นของเสาวรสใช่
เพราะผลเสาวรสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีกลิ่นหอมบางคนเอาชิ้นส่วนของเสาวรสที่ไหนไม่รู้เอาไปทำน้ำหอม
ครับ
ด้วยแล้วเปลือกเสาวรสเนี่ยจริงๆทานได้เหมือนเปลือก อ่าส้มเอ่อส้มโอใช่เปลือกส้มโอเปลือกเสาวรสเนี่ยเข้าไปทำขนม
ค่ะ
ได้นะฮะ
กินได้นะคือ
แม้แต่ดอกเสาวรสก็ทำชาเสาวรส
คือปกติ ปกติอะหนูจะเป็นคนที่ไม่ทานเสาวรส
ไม่ทานเสาวรสทุกคนจะคิดว่าเสาวรส
ใช่
โอ้เขาพูดอย่างเงี้ยเยอะ
เปรี้ยว แต่ตรงนี้คือเสาวรสหวานไต้หวันนะครับนะฮะพันธุ์ที่นำเข้า
อัน
ชิมอันนี้ก่อน
อันเนี้ย กินได้ ชักชวน เชิญชวน ค่ะ <chuckles>
<laughs>
สำหรับคนที่ไม่กินเลยนะ อันนี้คือแบบ
เออแล้วก็ลองลองชิมเนื้อเสาวรสอย่างเดียวก็ได้
ได้ๆ
ลองชิมเนื้อเสาวรสอย่างเดียว
มันมันจะไม่เหมือนกับที่
อ่ะอีกแบบที่ต้องทานนี้ก่อนอ่าลองลองดูจะไม่เหมือน
อ่า
จริง ๆ แล้วมเราต้องกินอันนี้ก่อนเนาะ
ที่อื่นนะ
ค่อยกิน
ใช่ลองลองทานดูฮะจะมีกลิ่นหอมรสชาติจะมีหลายมิติคือผมจะเรียกว่ารสชาติสามความหวานแล้วก็อมเปรี้ยว
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่หาพันธุ์นี้ให้ชิม
สามอย่าง อ่าอีกพันหนึ่งอันนี้คือพันหวานกว่าหวานละมุน
อ๋อค่ะ
รสชาติจะคล้ายๆลิ้นจี่แต่คล้ายนะฮะแต่มันรสชาติก็ของเสาวรสนะฮะ
อันเนี้ย
อันนี้ อันนี้จะปลูกได้เฉพาะพื้นที่
ดี
ไม่จำเป็นฮะจริงๆมันปลูกได้ทั่วประเทศไทย
อันเนี้ย
ในการปลูกเนี่ยมีปัจจัยที่จะทำให้การ
อันนี้อีกพันหนึ่งอันเนี้ยจะพันธุ์ที่หวานละมุนกว่าอันนั้น
อือหือ อือหือ ครับ
แต่
คนละสีด้วยนะคะคนละ
ใช่
คนละสีอันนี้เรียก
สีด้วย
full star full star ก็คือว่าผิวของเสาวรสเนี่ยเปรียบเสมือนท้องฟ้าแต่เป็นสีส้มๆชมพูจุดขาวๆเปรียบเสมือนดาวคือดาวเต็มท้องฟ้าเขาเรียก
ค่ะ
full star นะครับความหมายคืออย่างนั้นลองทานดูนะฮะ
ขอดมก่อนนะ
อ่า จะอีกแบบหนึ่งไปเลย เรามีสามสามสายพันธุ์นะแต่ตอนนี้เราเปิดตัวแค่สองสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยยังไม่มีผลผลิตประมาณสิงหาคมจะมีผลผลิตทั้งสามสายพันธุ์ครับที่สวนของเราครับ
จะแตกต่างกับ แตกต่างกันเนาะ
แตกต่างกันฮะโดยสิ้นเชิง
ค่ะอันเนี้ยคือตอนดมอะไม่ค่อยได้กลิ่น แต่พอกินแล้วมันมีกลิ่นหอม
อ่ามีกลิ่น
ใช่ มันมีกลิ่นหอม
อ่าจะกลิ่นอ่อนๆหน่อยตรงนี้จะกลิ่นเข้มหน่อย
ค่ะ ตัวไหนที่เอาทำไอศกรีมคะ
อันนี้ฮะตัวนี้ฮะก็ตัวนี้
ตัวนี้
จริงๆตัวนี้ถ้ามองมองถึงประชาชนทั่วโลกนะ ชอบไทยนุงมากที่สุด
เพราะรสชาติเขามันแบบ
เพราะคำว่า รสชาติจะจัดจ้านให้กลิ่นทั้งรสชาติที่เด่น
จัดจ้าน ใช่ ค่ะ
แล้วไทยนุงเนี่ยเอ่อเป็นเป็นพันธุ์ที่เป็น signature ของไต้หวันก็คือว่าไทยมาจากคำว่าไทย
ค่ะ
ตัวแรกของไต้หวันก็คือ ที เอ ไอ ไทยไม่อะไรทอไทยนุงเป็นภาษาจีนของเขาการเกษตรไต้หวันตัวนี้ฮะเป็น signature ของเขาเลยฮะเขาส่งขายทั่วโลก
คือ คะ
อ่า